ฝ่ายน้ำเงินขวัญใจไทคำเม็ก สู้กันมาตั้งแต่ยกแรกมาถึงโค้งที่ 5 โค้งสุดท้าย ยกที่ 5 โค้งสุดท้ายแล้วลูก ทำได้ทำตีได้ตี
ห่วยบุญบั้งไฟเลยจังสี่แม่เนี่ยมันบุญบั้งไฟเนาะ
สุเนศชำนาญบอก
แรกๆกันหน่อยศอกเสริมแรกมาหน่อย คุณหมออโลแมนแก้วมณีชัยแล้วอยากหิวนอนล่ะง่วงนอนล่ะเอาหาวล่ะ เอาให้คุณหมอสะดุ้งหน่อย
ขวัญใจไทคำเม็กอยู่โดนศอกน้องแก้มแน่วันที่ 30 พฤษภา
ท่านประธานอ่อนจัดมวยแต่ละคู่นี่อยู่มุมไหนก็ได้เล่นที่ 30นะครับเซียนมวยเซียนนานเซียนนิกร
ครับ
ต้องไปเจอกันนะครับที่นั่นครับ
พลาดไม่ได้ละ
ครับ
ยกที่ 5 ถ้อยทีถ้อยอาศัยแล้ว
ให้ไปให้กำลังใจท่านประธานอ่อนสกลคนปิดล้อ
ครับ
ด้วย
สู้ไปลูกสู้ไปยกสุดท้ายแล้ว หมดยกสุดท้าย